เป็นไงบ้างครับหลังจากที่ต้องกักตัวที่ปอเนาะมา 4 เดือน
หลังจากกักตัวมา 4 เดือน ผมรู้สึกว่านานมากที่ต้องกักตัว กับนี้พ่อแม่กอดผมไว้แน่นๆนะครับ เพราะตอนนี้ผมอยากกอดพ่อแม่มากครับ
อัสสลามุอะลัยกุมครับทุกคน คืนนี้ Tahfiz Krongpinang ได้จัดการฉลองบุฟเฟ่ต์ ซึ่งมีอาหารหลากหลายให้เลือกกิน ขอให้ทุกคนกินให้อิ่ม และขอให้คืนนี้เต็มไปด้วยคืนบารอกัตครับ
أشعر وأن هذه الليلة هي ليلة آخر سعيدة. أريد أن أخبرني والدي بأني على وشك العودة إلى البيت. أرجو من والدي التحلي بالصبر.
There is a buffet celebration tonight, and we will pass on happiness through this video. I hope everyone enjoy watching this video. Let's see together. Let's go.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ครอบครัวดารุลอามาน
Uje lebak, buffet sedak, ko lebak, ko sedak.
Masih teringat debar di hati saat pertama kali berada di sini. Ternyata adakah engkau sudi terima? Ternyata kini kita masih bersama.
Tiap melodi yang beralun dan setiap bait kata-kata berlagu, semoga akan dapat menyentuh hatimu dan takkan kau lupa kita pernah, oh, pernah bertemu.
มีอะไรอยากจะบอกพ่อแม่ไหมครับคืนนี้
อยากจะบอกว่าผมดุอาให้พ่อแม่ทุกวันเลยครับ แม้บางวันจะร้องไห้ แต่วันนี้ผมยิ้มได้เลยครับ
Lah, lah ni kito hampir 4 bule doh kito กักตัว. Jadi male ni kito ฉลอง nge puah hati, insya-Allah. Apa yang mana ada kita syukur, alhamdulillah.
บุฟเฟ่ต์คืนนี้หวังว่าจะได้เพิ่มกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนนะครับผม
Jiwa ku katakan padamu betapa ku sayangkan dirimu. Terima kasih.
หลังจากกักตัวมา 4 เดือน ผมรู้สึกว่านานมากที่ต้องกักตัว ผมอยากบอกพ่อแม่ว่าผมไม่เคยท้อครับ กับนี้พ่อแม่กอดผมไว้แน่นๆนะครับ เพราะตอนนี้ผมอยากกอดพ่อแม่มากครับ
ตอนนี้ยังกลับบ้านไม่ได้ครับ เพราะต้องทำหน้าที่ต่อเพื่อพ่อแม่และครอบครัวครับ
เรายังรอคอยวันที่จะได้กลับบ้านครับ เพราะวันนั้นคือวันรายอของพวกเรา ขอให้วันนั้นมาถึงเร็วๆครับ
Hang balik bena tengok male ni?
Ni make buffet le uje. Tapi kenye dah ni. Terima kasih Taala teh.
มีอะไรอยากจะบอกพ่อแม่ไหมครับคืนนี้
นะครับ กินข้าวหรือยัง ที่บ้านฝนตกไหม ที่นี่ได้กินบุฟเฟ่ต์กลางฝน อิ่มด้วย ฝนตกด้วย เปียกไปด้วยครับ
วันนี้อาหารเยอะมาก เป็นไปได้อยากชวนคนที่บ้านมากินด้วย
ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ครับคืนนี้
สามคำของคนที่จะบอกคืนนี้ครับ
กินกันเลย กินสุกี้
กินไอติม
บิ๊กเบอร์เกอร์ โรตีอร่อย
กุ้งก็อร่อย
หิวจังเลย
สุขที่สุด ประหยัดหมดแล้ว
ฝนมาแล้ว
ฝนหนักมาก
กินกับฝน
เปียกทั้งตัว
หนาวมากครับ
ยังไม่อิ่ม Sedap เว้ย
จัดเต็มครับ เจอบุฟเฟ่ต์
อร่อยทุกอย่าง กินบุฟเฟ่ต์
กันไหมครับ
กินสุกี้
ยำไก่แซ่บ
ข้าวอร่อยมาก
อากาศพันนี้
อยากเนื้อไก่ 100 นัดนี่
กินควายกลิ้ง
กินจนอิ่ม
อร่อยมากครับ
เกลี้ยงทุกอย่าง
หนาวจุงเบย
เดินหน้าต่อ
ขอทำได้
อิ่มแล้วครับ
Very good.
ฝนหยุดแล้ว
Male ni raso seroh, tak pi make kenye. Alhamdulillah.
มา เดี๋ยว make kenye male ni. Ingat rumah.
กินยำไก่แซ่บครับทุกคน
สุดท้ายนะครับ อยากจะบอกว่าคืนนี้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าจะต้องลุยฝนสุดๆ นะครับผม ทั้งเปียก ทั้งหนาว ทั้งกินอิ่ม จะบอกว่าคืนนี้มีความสุขมากๆ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจและเคียงข้างเรามาเสมอ สำหรับคืนนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ
Selamat malam sayang. Bye bye.
Terima kasihku atas kesetiaan. Terima kasihku.